สวัสดีครับ ผมบอยจากร้าน หนึ่งเจ็ดเก้า Racing Shop นะครับผม ส่งงานนะครับ ติดตั้ง Defi สองสี่แปด เอ ที Set ห้า นะครับ บวก Zd หนึ่งตัวนะครับผม ติดตั้งให้เนียนจบๆนะครับ ตัวนี้เป็น สองสี่แปด เอส ที นะครับผม มือสองลูกค้ามาให้ติดตั้งนะครับ ขึ้นหมดทุกตัวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ รอบเริ่มขึ้นตรงเป๊ะนะครับผม อันนี้ vacuum นะครับ รอบวัดน้ำนะครับ oil temp โวนะครับผมเซตห้านะครับ จอ Zd นะครับผม เปิดไฟหรี่ก็จะ drop ไฟนะครับ เนี่ยครับ ขอให้เต็ม steam นะครับผม อ่า วัดค่าจริงนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องนะครับ หน้าห้องเครื่องก็จะฝังเซ็นเซอร์อะแดปเตอร์น้ำนะครับ เซ็นเซอร์ vacuum นะครับผม ไร้ปัญหาการรั่วซึมนะครับ เซ็ตให้เรียบร้อยนะครับผม ไม่มีรั่วแน่นอนครับผม เนี่ยครับ ไม่มีรั่วนะครับ ติดตั้งให้เนียนๆจบๆนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับ อันนี้ใน Vios Gen สอง นะครับผม ขอบคุณครับ